ก็คุมชุดเดียวนะครับ เย็นก็คงตากไม่แห้งก็ต้องคุมต่อนี่คือสิ่งที่ท่านปฏิบัตินะครับเป็นที่น่าชื่นชม
ศูนย์แปดศูนย์
นะครับสำหรับกิจ ในการจาริกธุดงค์ของท่านหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธทุกครั้งนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
แปดสามเจ็ด สามสี่
แต่ญาติธรรมอนุญาตให้กางร่มนะครับ อนุญาตให้ใส่เสื้อกันฝนนะครับ
เดี๋ยวผมยิงไปก่อนเก้าแปดเก้าเลย สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live นะครับทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ
ซึ่งจะมีทีมงานของ ทีมงานของ
หกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
เฮียแสงและก็ทีมงานของ
สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อย
หมอจาก แพทย์จากโรงพยาบาลทางอำเภอสงขลานะครับจะดูแลท่านอย่างใกล้ชิด
หกสิบห้านะครับ ผมอยู่ที่วัดหาดใหญ่ในนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับแหมฝนตกลงมาด้วยนะครับ
นะครับพี่น้องที่เป็นห่วงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
หลวงตาบุญชื่นกำลังจะออกจาริกธุดงค์นะครับเป็นวันแรกแล้วนะครับโอ้โหจะอยู่ได้ไหมเนี่ยตอนนี้
จะดูแลหลวงตาให้ดีที่สุดนะครับ คุณหมอท่านได้ภาวนาไว้แล้วนะครับสำหรับการปฏิบัติต่อหลวงตา
ร่มไม่มีด้วยนะครับมา อาการน่าเป็นห่วงแล้วนะครับฝนตกขึ้นมาทันทีอีกแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ท่านออกบิณฑบาตเนี่ยฝนก็ตกแล้วก็หยุดไปนะครับตอนนี้เริ่มตกมาอีกแล้วนะครับจะเห็นว่านี่
นะครับเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชาย คุณหมอบุญก็จะ ร่วมเดินด้วยนะครับรับ
พี่น้องประชาชนนะฮะคณะศรัทธาเนี่ยตอนนี้
สิ่งที่พี่น้องได้ถวายหลวงตาตามเส้นทางนะครับก็จะมี
กางร่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคงจะไลฟ์สดได้ไม่ยาวนะครับรอให้หลวงตาบุญชื่นเริ่มจาริกธุดงค์นะครับเดี๋ยวคงจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะครับต้องไปจัดเตรียมสถานที่ในระหว่างทางด้วยนะครับเนื่องจากเป็นวันแรกนะครับอาจจะยุ่งฉุลหุสักนิดนึง
กู้ภัยของแต่ละอำเภอแต่ละโซน นะครับจะมาช่วยสร้างบุญด้วยกัน
นี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงโอ้โหคนแก่คนเฒ่านะครับคุณพี่คุณสาวโอ้โห หลายวัยเหลือเกินนะฮะ สวยสุดๆกันทุกคนนี่หน้าใสไม่ต้องไปเกาหลีเลยนะเนี่ย โอ้นี่สวยแบบไม่ต้องไปเกาหลีเลยอิ่มบุญนะครับนี่พี่น้องชาวสงขลา อีกสักครู่หนึ่งตาบุญชื่นจะเดินจาริกธุดงค์แล้วนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะฮะ
ทางเจ้าอาวาสท่านจะจะร่วมเดินส่งหลวงตานะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดหาดใหญ่ในนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะตากฝนเดินไป ส่งหลวงตาที่หน้าวัดด้วยนะฮะตอนที่ท่านออกจากธุดงค์แต่ว่าเดี๋ยวท่านจะออก ทำไปทำกิจของท่านก่อนนะฮะ ก่อนที่ท่านจะ ออกจาริกธุดงค์ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีไม่เกินนี้นะครับไม่เกินเจ็ดโมงนะฮะน่าจะออกนะครับ ฝนตกลงมาด้วยนะครับนี่แดดก็ออกแล้วฝนก็ตก และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะครับที่ยังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธนะครับที่ ศรัทธาเลื่อมใสในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ
สำหรับญาติโยมที่ รอ ส่งหลวงตานะครับเดี๋ยวหลวงตาจะให้พรแต่ช่วงนี้หลวงตาไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับสำหรับการ จาริก ธุดงค์แสวงบุญในครั้งนี้นะครับ หลวงตา ท่านปฏิบัติมานะครับตั้งแต่ ท่านได้เข้ามา สู่ในโลกกาสาวพัดได้บวชนะครับปฏิบัติทุกปีนะครับปฏิบัติทุกปีนะครับ ช่วงแรกๆอย่างที่หลวงตาได้
แม่
ได้เล่าให้ฟังเมื่อคืนนะครับนะฮะช่วงแรกท่านเดิน
นี่พี่เสือนะครับสวัสดีพี่เสือด้วยครับสวัสดีครับนี่เป็น
ธุดงค์ นะครับ
สื่อมวลชนนะครับในจังหวัดสงขลานะอยู่ประจำอยู่หาดใหญ่ใช่ไหมฮะ
องค์เดียวนะครับรูปเดียวนะครับไป ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเดินผ่านหมู่บ้านนะครับ
ก็ทำอยู่หลายช่อง นะไม่ไม่ต้องบอกก็ได้เดี๋ยวช่องนู้นช่องนี้จะน้อยใจเนาะโอเค
บางทีน้ำต้องได้ดื่มตามท้องไร่ท้องนานะครับไม่มีน้ำดื่มนะฮะ
ก็มานำเสนอนะครับเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นนะ
แล้วก็ท่านปฏิบัติ ด้วยการจาริกธุดงค์ด้วยการเดินเท้าเปล่านะครับสังเกตเท้าหลวงตานะครับ ของผมยัง ยังไม่นิ่มเหมือนของหลวงตาครับเดินสามพันกิโลนะครับเท้าเปล่านะครับดูเท้าหลวงตานะครับสังเกตนะครับ
ฝนตกแล้วนะครับตอนนี้
ในรอบนี้นะครับ
โอ้นี่ครับความงดงามนะครับ
หลวงตานะครับก็ได้ อารมณ์กับลูกศิษย์นะครับว่าปีนี้หลวงตาเจ็ดสิบสี่แล้ว
พระนอนนะครับของวัดหาดใหญ่ในนะครับ ก็อาจจะรออีกประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะฮะหลวงตาท่านไปทำภารกิจนะครับ
ครับ เจ็ดสิบสี่ครับเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะครับ ก็อาจจะ ธุดงค์ได้
ทำกิจของท่านนะครับ
อีกไม่กี่ปีนะครับ
แล้วก็จะเริ่มออกจาริกธุดงค์ทันทีนะฮะ
แล้วก็ จากที่หลวงตาได้
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศซึ่งคนเนี่ยนะครับมาต่อ
ไป นอนรักษานะครับอยู่ที่โรงพยาบาลโพสวรรค์
แถวนะครับ รอกราบตอนหลวงตาเดินธุดงค์นะครับนี่ก็กางร่มกันเลยนะฝนตกนะฮะนี่เห็นเม็ดฝนกันนะฮะ
นะครับหลวงตาได้บอกว่า หลวงตาต้องไปนอนกับญาติโยม นะครับซึ่ง ที่หอผู้ป่วยก็จะรวมใช่ไหมครับมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงอยู่ใกล้กันนะครับหลวงตาบอกว่าต้องได้นอนร่วมกับญาติโยมนะครับหลวงตาก็มี มีความประสงค์ว่าอยากให้มีตึกที่เป็นที่ไว้ให้กับพระสงฆ์ ที่สามารถใช้ ร่วมกับญาติโยมได้แต่ว่าอยู่อาจจะอยู่คนละชั้นประมาณนี้นะครับท่านก็ได้ได้คุยกับผมประจำว่าทำไงอยากอยากได้นะครับตอนตอนนั้น โรงพยาบาลโพนสวรรค์เรายังไม่มีที่นะครับเนื่องจากว่าที่มันจำกัด นะครับหลวงตาก็บอกว่าอ่า เดี๋ยวหลวงตาจะ มอบที่ดินให้นะครับซึ่งตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าสิบกว่าล้านนะครับที่ที่ซื้อมอบให้กับโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะครับ แล้วก็ เมื่อได้ที่ดินแล้วก็เหลือตึกที่จะสร้างนะครับ แต่พอดี อ่า ของพื้นที่ของจังหวัดนครพนมเราก็จะเป็นจังหวัดชายแดนนะครับ ก็ค่อนข้างห่างไกลจากโรงพยาบาลศูนย์นะครับคงไม่เหมือนหาดใหญ่เนาะที่อยู่ใกล้โรงพยาบาล มหาลัยโรงพยาบาลศูนย์ นะครับก็ท่าน หลายๆโรงพยาบาลก็มากราบหลวงตานะครับขอความเมตตาจากหลวงตาหลวงตาท่านก็รับไว้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบารมีของหลวงตาว่าหลวงตาจะทำได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าท่าน ไม่รับปัจจัยด้วยเงินนะครับก็เลยลูกศิษย์ลูกหาก็เลยลงความเห็นกันว่าเปิดบัญชีไว้นะครับเป็นบัญชีที่ สำหรับการสร้างโรงพยาบาลนะครับ นอกจากโรงพยาบาลแล้วก็ยังมีที่ขอมานะครับก็จะเป็นของโรงเรียนนะครับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนธุรกันดารนะครับแล้วก็โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่เราครับก็ขอมาเราก็เลยใช้ชื่อบัญชีว่าเพื่อก่อสร้าง โรงพยาบาลและสถานที่ราชการนะครับบางท่านก็มองว่าเอ๊ะทำไมหน่วยงานราชการไม่มีงบประมาณเลยนะครับถามว่าแต่ละปีก็มีครับแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงใช่ไหมครับเพราะว่างบประมาณของประเทศไทยเราไม่ได้มีมากมาย นะครับในส่วนที่จะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนบริการประชาชนนะครับก็อาจจะได้ไม่เต็มที่ไม่เพียงพอ นะครับ แล้วก็เรา หลวงตานะครับก็ไม่ให้ ไม่ให้ถือขันหรือว่าถือ ถุงรับบริจาคไม่ให้ถือนะครับแล้วก็ไม่ให้ทำป้ายด้วยว่า ป้ายประชาสัมพันธ์ไม่ให้ทำครับก็บอกต่อๆกันไปโดยตามเลขที่บัญชีที่ทางอาจารย์โกศลได้นำเรียนนะครับนะครับก็จะมีทางไลน์ที่พวกผมทำเป็น รูปภาพให้เนาะว่าเป็นบัญชีนะครับอันนี้ก็ได้ครับ ไม่มีป้ายประชาสัมพันธ์ให้นะครับก็ถามบอกต่อๆกันไปสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญกับหลวงตานะครับ
นะครับเป็นเจ้าที่จาก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์นะครับ
สำหรับการ ธุดงค์นะครับจาริกธุดงค์ครั้งนี้ของหลวงตาครับจาริกแสวงบุญครั้งนี้นะครับ
ก็ มาบอกบุญนะครับ
ใช้การเดินนะครับ สามพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ
โดยประมาณโดยประมาณอ่ะ
ที่ได้เนาะถ้ามาก่อนวันที่สิบหกเมื่อกี้ โอ้น่าจะถูกนะครับ น่าจะมีความโชคดีนะครับ สามพันสี่ร้อยสิบห้ากิโลเมตร
นะฮะ สวัสดีครับคุณนันครับนี่มาเนี่ยฮะหนึ่งในตำนานนี่ผู้เฒ่าเฝ้าจีวรนะฮะนี่พี่นัน
นะครับโดย ผ่าน จังหวัดของภาคใต้เรา ที่โซนที่
หลายคนจะ ติดตามอยู่จะรู้เลยนะครับนี่
ตามทางหลวงหมายเลข เอสี่ นะครับ
อ่าสวัสดีเฮียแผนด้วยครับเฮียแผนนะครับเฮียแผน
ก็ผ่าน สงขลาสุราษฎร์ธานีนะครับ
คุณมาดามครับสวัสดีครับมาดามมาดามมาจากสกลนครนะฮะด็อกเตอร์นะครับ
นครศรีธรรมราช ชุมพรใช่ไหมครับประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี
โอ้นี่เยี่ยมมากเลยนะครับ
ภาคกลางก็ผ่าน ไปถึงจังหวัดตาก
นี่ทีมลูกศิษย์ทีมจันทบุรีนะฮะนี่เป็นคุณดิ่งนะครับสวัสดีคุณดิ่งด้วยนะฮะ
แล้ว วกเข้าไปที่อำเภอแม่สอด นะครับ
เป็นลูกศิษย์ลูกหาจากจันทบุรีนะครับนี่
ตากแม่สอดนี้จะเป็นทางขึ้นภูเขา นะครับท่านใดที่ไปแม่สอดเนาะนะครับจากตากไปแม่สอดประมาณ
คุณเย็นฤดีนะครับนี่ เย็นฤดีนี่อยู่ที่ อ่า
ร้อยกิโลเป็นภูเขา
เรียกอะไรนะ ภูพาน
และจากแม่สอดไป
ภูพานสกลนครอันนี้
เชียง
อันนี้ก็
แม่ฮ่องสอนแต่ไม่เข้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับไปเชียงใหม่เป็นภูเขาทั้งนั้นนะครับ
พลสวรรค์นะฮะคุณบานเย็นเนี่ยฮะมาจากนครพนมนี่วันนี้
นะครับ อ่า พวกผมที่ตามหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ตามนะครับหลวงตาพานอนที่ไหนก็ต้องนอน
เปียกหมดแน่วันนี้จะบอกให้ ฝนตกมากนะตอนนี้
นะครับบางทีก็ต้องได้พักที่กลางป่ากลางภูเขา
คุณแม่ฮะนี่เดี๋ยวรอถวายเหรอฮะถวายยัง
นะครับที่จะเดินธุดงค์ครั้งนี้นะครับ
ยังรอถวาย
ภูเขาทั้งนั้นนะครับจนไปถึงจังหวัดเชียงราย
แหมฉลาดนะมารอถวายตอนเดินธุดงค์ก้าวแรกเลยนะ
นะครับ
ลายเก่งอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
อำเภอแม่สาย นะครับ ก็จะ
อ๋ออยู่หัดใหญ่โอ
หลวงตาก็จะ
้
ธุดงค์
อะไรอร่อยไม่รู้ฮะ
ลงมานะครับตามเส้นทางของภาคเหนือแล้วก็เข้า
อะไรอะไรอร่อยเนี่ยแม่ แกงไตปลา
ที่ภาคอีสาน
ข้าวยำ
นะครับ
คั่วกิ้ง
นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ผมไม่รู้ผมยังไม่ได้กินเลย
นะครับจนถึงจังหวัดนครพนมนะครับ
เดี๋ยวต้องไปหากินก่อนเดี๋ยวไปหากินก่อน
อยู่ที่อำเภอโพนสวรรค์ที่หลวงตาได้ พำนักนะครับนะครับอยู่ที่สำนักสงฆ์ของหลวงตานะครับ ที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับใช้เวลาน่าจะราวๆสี่เดือนนะครับในการเดิน สี่เดือน ลูกศิษย์ลูกหาลองถามดูนะครับเดินกับหลวงตานะครับอย่างพวกผมนี่รองเท้า เดินไม่ถึงร้อยกิโลรองเท้าพวกผมต้องเปลี่ยนประมาณสองคู่ นะครับ เทียบกับหลวงตาที่ไม่มีรองเท้านะครับไม่มีถุงเท้า <laughs> นี่ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เหมือนกันนะครับนะ
อ่าตอนนี้ก็เป็นพี่พี่ป้อมนะพี่ป้อมนี่เป็นเจ้าที่สาธารณสุขอำเภอพลสวรรค์นะครับพาเจ้าที่นะครับ จากทางสำนักงานสาธารณสุข
อ่าเดี๋ยว พี่น้องญาติโยมรอสักครู่นะครับท่านใดที่ไม่มีร่มก็เข้าในเต็นท์ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวสักครู่
นะครับมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาบุญชื่นนะครับ โอ้โหนี่ฮะคนก็
หลวงตาปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับ
กางร่มนะฮะ กางร่มรอกันแล้วนะฮะเดี๋ยวหลวงตากำลังไปทำกิจของท่านนะฮะ เสร็จแล้วก็จะออกจาริกธุดงค์ทันทีเลยนะครับก็ นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะพี่ป้อมได้แจ้งไปนะครับก็มีการบอกบุญกันนะครับในการสร้างโรงพยาบาลนะครับ
สำหรับการปฏิบัติ กิจของหลวงตานะครับ ถ้าหลวงตาอยู่จำ อยู่ที่สำนักสงฆ์ที่โพนสวรรค์นะครับ ถ้าท่านใดที่ได้ไปกราบหลวงตานะครับหลวงตาจะอยู่แค่ เป็นถ้าเราบ้านเราก็เป็นขนำเนาะ ถ้าทางอีสานจะเรียกว่าเป็นลักษณะเป็นเถียงนาเป็นกระท่อมประมาณนี้นะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ นะครับหลวงตาไม่ให้มีไฟฟ้าใช้นะครับและก็ช่วงเข้าพรรษานะครับช่วงจำพรรษาหลวงตาจะไปอยู่ที่ถ้ำของภูพาน
เนี่ยดูนะครับ
นะครับถ้าท่านได้รู้จักภูพานเนาะเทือกเขาภูพานนะครับนะฮะ
กลางร่มกันแล้วนะเพราะว่า
ท่านต้องเดินขึ้นไป จากถนนมาประมาณ
ฝนเนี่ยตกลงมานะฮะนี่หลวงตาบุญชื่นมาแล้วนะครับ
สามกิโลเมตรนะฮะ
อ้าวหลายคนก็ออกมากันแล้วนะฮะเนี่ย
แล้วก็อยู่ในถ้ำหลวงตาก็
อ่าหลวงตาท่านมาแล้วนะ
จะนอน บน ไม่มีนะครับอย่างที่ท่านหลวงตาบอกนะครับนะฮะไม่มีที่นอนนะครับไม่มีหมอนไม่มีมุ้ง สำหรับการร่วม ทำบุญกับหลวงตานะครับท่านใดที่ยังไม่มีเลขที่บัญชีก็สอบถามได้นะครับจากจาก เพื่อนเพื่อนญาติที่อยู่ข้างๆนะครับที่ท่านใดที่จดไว้แล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็ จะออกธุดงค์ อ่า ผ่านผ่านผ่านทางเพจไปแล้วครับประกาศสื่อมวลชนทางจังหวัดเราไป ประกาศได้เลยครับเพราะว่าดึงในกลุ่มไลน์แล้วพี่ดึงกลุ่มไลน์ อ่าเดี๋ยวผมประกาศให้ก็ได้มา มามาเดี๋ยวผมประกาศให้ก็ได้ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นเริ่มจาริกธุดงค์แล้วนะครับ ครับก็สำหรับเส้นทางธุดงค์นะฮะหลายคนถามมานะครับก็เดี๋ยวเราแจ้งกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นกำลังจะเริ่มออกจาริกธุดงค์นะครับเป็นวันแรกนะครับโดยใช้เส้นทางออกจากวัดหาดใหญ่ในนะครับมุ่งหน้าผ่านอำเภอเมืองหาดใหญ่นะครับเดี๋ยวขึ้นสะพานลอยข้ามแยกสภ.เมืองหาดใหญ่นะครับเจอไฟแดงสี่แยกสะพานลอยจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าผ่านหอนาฬิกาเก่านะครับ พอไปถึงวงเวียนน้ำพุเลี้ยวขวามุ่งหน้าผ่านเทศบาลนครหาดใหญ่ผ่านสำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ แล้วก็ผ่านหน้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยานะครับตรงไปนะครับผ่านสี่แยกไฟแดงหน้าแบงค์ชาติผ่านสี่แยกไฟแดงสามสิบเมตรผ่านไฟแดงหน้าห้างบิ๊กซีนะครับผ่านปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับแล้วก็ผ่านหน้าวัดหงส์ประดิษฐารามนะครับ ผ่านหน้าโรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์นะครับมรบสามสิบสองผ่านสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับผ่านแยกไฟแดงทางเข้าบ้านเกาะหมีแล้วก็ผ่านไฟแดงแยกน้ำน้อยนะครับช่วงเวลาที่ผ่านแยกน้ำน้อยเนี่ยน่าจะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผ่านทางสื่อมวลชนในเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับรวมถึงช่องทางต่างๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับทางเพจทั่วไทยนิวนะครับทาง เฟซบุ๊ก นะครับเพจทั่วไทยนิวก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับแล้วก็อีกช่อง YouTube อีกหลายๆช่องนะฮะก็นำเสนอกันนะครับอย่างทั่วไทยนิวก็นำเสนอฟรีนะครับเข้าไปดูได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวมาหาผลประโยชน์กับหลวงตาแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวไว้ที่วัดเลยครับ อ่ะหลวงตาเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหฝนตกด้วยนะครับ อ่า โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
ปล่อยมือเลยครับปล่อยมือเลยครับ
นี่ฮะ ฝนตกลงนะฮะทุกคนหลายคนเนี่ยนะฮะใส่หมวกกันกลางร่มกันแล้วนะฮะ
พนมมือยืดตัวตรงไว้นะครับ พนมมือยืดตัวตรง
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาปลัดจังหวัดนะครับ รวมถึงท่านนายอำเภอ เมืองหาดใหญ่นะฮะปลัดอำเภอ นะครับอสต่างๆเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับมูลนิธิ คง เสียเสียงตึงนะฮะ หรือว่ามูลนิธิมิตรภาพหาดใหญ่นะครับขอบคุณสื่อมวลชนนะครับทุกหนอทุกแขนงทุกแง่งนะครับที่มาร่วมกันนำเสนอเรื่องราวความศรัทธานะครับของหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ขณะนี้นะครับยังอยู่ถนนภายใน วัดหาดใหญ่ในนะฮะ โอ้โหนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมานั่งรอกราบไหว้ขอพรกันครับสวัสดีนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ใส่หมวกกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นหวัดกันนะครับ อ่านี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ดูฟรีไม่มีโฆษณานะครับ อ้าวนี่ฮะพี่เสือนะฮะสื่อมวลชนประจำอำเภอหาดใหญ่
เดี๋ยวมีค่ะติดตามตามเพจต่างๆนะคะเลขที่บัญชีเดี๋ยวอาจารย์ เลขที่บัญชีหน่อยค่ะเลขที่บัญชี เลขที่บัญชีให้พี่เขาหน่อยค่ะ
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายด้านหลังเลยค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง ถ่ายเลยค่ะถ่ายถ่ายได้ยังคะ
ครับขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ หน่วยกู้ภัยนะครับ อ่าหวัดดีพี่หลวงครับพี่หลวงช่วยเดินด้วยไหมฮะ
เดินครับ
เดินเนาะเป็น
หน้าหอ
โอเคเลยครับนี่
เดี๋ยวซ้ายนะ
เป็นคนพื้นที่ด้วย ฮะ
รถใส่น้ำ
รถใส่น้ำที่เขาตามเลยครับเมื่อกี้ประสานให้พี่ดิ่งมาแล้วกับหัวหน้ากู้ภัย บัญชีนี่เลยถ่ายนี่เลยถ่ายถ่ายหลังเลยไปเลยอ่า
ยืดตัวตรงไม่ต้องก้มนะครับ จับไว้ครับจับไว้ครับจับไว้ครับท่านแตะแล้วปล่อยมือครับปล่อยมือครับ
นะฮะ มาจีวรเริ่มเปียกแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
ที่บ้านได้นะครับพวงมาลัยนะครับ
พวงมาลัยไปบูชาที่บ้านได้นะครับอ่านะครับ
โมทนาบุญกับทุกท่านนะครับแหมนี่ฮะ
หลังมีมีทีมมีทีมเก็บครับมีทีมเก็บ
มานั่ง กราบไหว้ขอพรกันนะครับ ก็เป็นการธุดงค์วันแรกนะฮะ จากหาดใหญ่มุ่งหน้าสู่นครพนมนะครับ เส้นทางเนี่ยประกาศในเพจตัวนิวไปแล้วนะครับก็ไปดูกันเอาแล้วกันนะฮะ ผมก็จำไม่ได้แล้วทั่วประเทศโอ้โห หลายคนบอก สามพันสี่ร้อย กว่าโลนะฮะก็ยังไม่แน่ใจนะครับเป็นการคาดเดาเฉยๆเพราะว่าต้องเดินก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นเดิน ธุดงค์นะครับพ้นซุ้มประตูวัด หัตตมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะฮะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะเดี๋ยวมาช่วยกันขนน้ำ นะครับเพื่อนำไปบริจาคตามจุดต่างๆนะฮะสิ่งของที่นำมาถวายหลวงตาท่านไม่ได้เอาไปไหนนะฮะท่านจะให้เป็นทานหมดนะครับตลอดเส้นทาง นะครับ แล้วในเส้นทางเนี่ยต้องฝากบอกกันด้วยว่าอย่านำปัจจัยมาถวายนะฮะ ปัจจัยนะครับไม่ต้องนำมาถวายหลวงตาไม่รับปัจจัยนะฮะ โทษนะครับ นี่ฮะพ้นซุ้มประตูวัดมาแล้วนะครับ โอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยครับนี่ แหมภาพงดงามมากนะครับแล้วนี่ฝนตกนะฮะ
อ่า
บอกเลยว่าฝนตกอยู่นะ
แต่โทรศัพท์นี่ตั้งใจที่จะซื้อใหม่ใช่ไหม
โอ้โหตั้งใจจะซื้อใหม่หรือเปล่าไม่อยากซื้อเลยแต่ว่ามันพังรอบที่แล้วก็พังไปสามเครื่องนะ รอบนี้ไม่รู้กันเปิดหัวก็ตกแล้ว
เนี่ยผมมาถึงที่บาง
ครับ
มีคนแนะนำมาเลี้ยวนู่นอีก
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ตามเส้นทางครับตามเส้นทาง
ข้างหน้าครับ
เดี๋ยวผมจะเดินไปถึงถนนนะฮะอ้าวฝากพี่น้องนะทุกท่านนะช่วยกันไลค์กันแชร์หน่อยนะฮะ แชร์ไปไม่มีผลอยู่แล้วผมไม่ได้ตังค์เพราะผมไม่ได้สร้างรายได้ นะครับช่วยกันแชร์เพื่อเผยแผ่บารมีนะครับ ของหลวงตาบุญชื่นนะครับเผยแผ่บารมีนะครับ ศาสนาพุทธเรานะฮะ ให้สืบต่อไป เส้นทางรู้แล้วใช่ไหมครับรู้แล้วเนาะ ครับครับโอเคไปตามเส้นทางนะครับครับ ขอบคุณปลัดธีระเดชนะครับ นี่ฮะก็ได้รถนำจากเจ้าที่นะครับ ฝ่ายปกครองของ อำเภอหาดใหญ่นะฮะ ในอำเภอเมืองหาดใหญ่ส่งรถเทศกิจนะฮะ เจ้าที่ฝ่ายปกครองมานะครับมานำนี่ขณะนี้ได้เลี้ยวซ้าย ขึ้นถนนแล้วนะฮะนี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหาดใหญ่ในนะครับก็มาส่งถึงหน้าถนนใหญ่นะครับบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่งดงามมากนะฮะ ผู้หญิงนั่งเลยจ้าผู้หญิงนั่งเลยผู้หญิงนั่งอย่าไปยืนจ้า อ่าผู้หญิงนั่งนะครับนั่งได้นั่งเนาะ อ่า นี่ครับรอรอซ้ายมือเลยครับนั่งรอซ้ายมือเลยพี่นั่งรอซ้ายมือ ครับนี่ก็นะครับขึ้นถนนแล้วนะฮะ
ออกไปนี่นะครับ ไม่ต้องก้มนะครับที่ตัวตรงไว้พวงมาลัยกลับไปที่บ้านได้เลยนะครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวผมคงต้อง Facebook Live เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวต้องไปดูตามเส้นทางด้วยนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนำเสนอกันใหม่นะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจโทษไทยนิวนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ